อ่างเก็บน้ำท่ากุบท่าลุบท่าแลบอะไรไม่รู้นะครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยว บรรยากาศเชิญเลย ไปชิมรสชาติกันครับผมว่าจะกินได้ไหม โอ้มาแล้วจีสแต่ไม่ใช่เป็นปลาดุกรัสเซีย สวยงาม ว้าว
เขาเรียกปลากา
หมอช้างเหยียบอ่ะดิ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทางบ้านใกล้แดนกรุงทางบ้านทุ่งแดนไกลนะครับทริปนี้เป็นทริปที่2ของจังหวัดชัยภูมินะครับผมก่อนหน้าที่ผมจะเดินทางมายังที่นี่นะครับก็เดินทางไปยังบึงละหารมาก่อนนะครับผมแต่ว่าผมขับรถดูแล้วแบบว่า อ่างบึงละหารนะมันกว้างมากๆนะครับแล้วก็จอกแหนแบบมหาศาลเลยทุกคนเยอะโคตรๆเลยนะครับผมก็ไม่หาที่ตกค่อนข้างยากนะครับผมกว้างใหญ่ไพศาลทั่วหน้าทั่วตาเลยโอ้ฝนจะมาแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำท่ากุบท่าลุบท่าแลบอะไรไม่รู้นะครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวเก็บกล้องก่อนฝนมาทุกคนว้าย โอ้ my god โอ้ my god เลิกงามยามดีเหลือเกินมาถึงฝนตกเลยทุกคนอยู่ที่ทำงานนะมา2วันอ่ะฝนไม่ตกวันนี้นะครับก็ว่าง ไม่ถึงกับว่างหรอกแต่ก็แบบอยากจะตกปลาก็เลยออกมาตกปลาเลยนะครับพอมาถึงหมายเนี่ยตอนนี้เวลา4 โมงเย็นแล้วนะก็ยังมาอยู่นะครับผมเดินทางจากที่พักผมมาถึงที่นี่ประมาณชั่วโมงกว่านะครับก็ประมาณ2ชั่วโมงแหละโอ้โหมาถึงกะว่าจะรีบลงไปตกปลานะครับผมตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับต้อนรับเราได้อย่างดีเลยโอเคเดี๋ยวรอฝนมันซาซาสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราลอง ไปตกปลากันนะครับผมแต่บรรยากาศอ่างเก็บน้ำที่นี่โคตรจะดีเลยทุกคน ไปเดี๋ยวรอฝนตกเดี๋ยวรอฝนหยุดเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับผมตอนนี้ผมกำลังเตรียมอุปกรณ์หน้าดินอยู่นะครับพี่ๆเขาตกกันอยู่นะครับดึงไปหลายตัวเลยปลานิลไซส์สวยๆเลยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหมานๆแบบผมจะได้เยอะกับเขาไหมทริปที่แล้วถ้าใครดูทริปที่แล้วหมานเกินนะครับทริปแล้วนะไม่ได้ปลาสักตัวนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กันครับผมทริปนี้ก็จะตกเป็นแบบตะกร้อวิ่งนะครับเพราะว่าเห็นพี่ๆเขาตกแบบจะเป็นน่าจะเป็นตะกร้อวิ่งปลานิลตะขอเล็กเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกับเขาดูเนาะเตรียมอุปกรณ์ก่อน ชุดอุปกรณ์หน้าดินนะครับเป็นตกแบบ2ตะขอนะครับผมใส่เป็นตะขอเล็กนะครับแล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟมเล็กๆนะครับข้างบนก็เป็นตะกร้อวิ่งนะครับทุกคน นี่อันนี้ผมใช้เป็นตะกั่วองนะครับกัวมะเฟืองผมไม่มีเนาะโอเคประมาณนี้ชุดตกหน้าดินปลานิล ไปอีกแล้วครับ ได้ ตอด ได้ โอเคครับทุกคนก็ตีหน้าดินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลมแรงมากอ่างเนี่ย มันลมแรงนี้ทั้งวันหรือเปล่าครับ โอ้ ถึงว่า ก็คืออ่างนี้มันมีกังหันลมด้วยนะทุกคนคือถึงว่าล่ะเป็นอ่างที่แบบลมแรงมากโคตรเลย ครับสวัสดีครับก็มีพี่เจ้าถิ่นเขาคอยแนะนำอยู่นะครับน่ารักมากเลยนะครับตอนนี้ผมก็ตีหน้าดินเสร็จแล้วนะ อ๋อครับพี่ครับตอนนี้ก็ตีหน้าดินเสร็จแล้วนะครับผมก็มีเข้ามาตอดบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่กินเนาะ ก็เดี๋ยวคืนนี้คิดว่าน่าจะเหลือผมคนเดียวทั้งอ่างนะครับเพราะว่าพี่ๆเขาทยอยกันกลับเยอะเลยนะครับ หน้าดินวันนี้ก็ผมจะใช้สายเมน 12 ปอนด์นะครับผมของไทฟินนะครับเป็น fluoro yellow นะครับผมเป็นเอ็นเต็มเนาะผลิตโดยทีมงานพี่ๆฟินฟ็อกนะครับผมก็ถ้าใครสนใจสายไทฟินเนี่ยนะครับตอนนี้มีของเข้ามาแล้วนะครับผมมีตั้งแต่ 8 ปอนด์ถึง 50 ปอนด์ก็สามารถเลือกใช้ตามการใช้งานของทุกคนได้เลยนะครับสำหรับสายเอ็นไทฟินนะครับผมก็ถ้าใครหาไม่ได้ก็ทักแชทเพจผมมาหรือว่าเพจฟินฟ็อกได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับว่าหน้าดินจะมีตัวเข้ามากินหรือเปล่านะครับผม โอเค ตอนนี้เขากลับหมดละเดี๋ยวปลามันจะมารวมที่เราจริงไหม ไปลุย โอเคก็ชิงหลิวตอนนี้ตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาตกหลิวกันนะครับวันนี้สายเมน 6 ปอนด์สายหน้า 4 ปอนด์นะครับส่วนตะขอในทริปนี้นะครับผมจะใช้เป็นเบอร์ 5 ตูดแบนของจินดามณีนะครับผมเบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่านะครับซองละ35 บาท3ซอง100 บาทนะครับเบอร์ 5บรรจุอยู่10 ตัวนะครับผมสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้บ้านเลยทุกคนใช้ดีมากนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนตัวใช้ตะขอจินดามณีไม่เคยง้างนะ โอเคลุยกันอ่างนี้อ่างแห่งลมจริงๆครับผมถึงว่าเขามี ที่ผลิตกระแสไฟฟ้าจาก กังหันลมนะฮะ ไม่รู้ว่าจะตกหลิวไหวไหมนะครับก็ลุ้นหน้าดินกันแล้วกันทริปนี้ครับผมป่ะลุยกัน ลมแรงสุดๆไปเลย โดน อุ้ยสร้อยไซส์ใหญ่ วู้ปลาตัวแรกเย็นนี้ปลาสร้อย โอ้ย ปลาพุก ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ตอนเย็นนะครับผมคือตอนเย็นเนี่ยแมลงโคตรเยอะเลยทุกคนแต่ว่าบรรยากาศโคตรสวยเลยนะทุกคนเหมือนที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมบรรยากาศที่นี่โคตรดีเลยทุกคนรู้ไหมว่าความท้าทายของการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆเนี่ยคืออะไรคือเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสถานที่ที่เราจะไปเลยเราจะได้ปลาไหมมันจะเป็นปลาอะไรนั่นก็คือความตื่นเต้นของการเดินทางนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นดีสนุกดีนะครับที่ได้ออกไปเที่ยวสถานที่ต่างๆปลาน่าจะเป็นแค่กำไรของการเดินทางนะครับก็อยากให้ทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทางไปด้วยเนาะก็หวังว่าทริปนี้เราจะได้ปลาตัว สวยๆมาให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็เอามากินกันนะครับผมสำหรับคืนนี้ก็ไม่มีใครอยู่ในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เลยนะครับผมตอนนี้ก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับก็เสกออกมาเรียบร้อยเพราะว่าเวลามันเร็วมากคือผมมีเวลาน้อยมากสำหรับวันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวคืนนี้ก็เดี๋ยวเราไปส่องทุ่นกันดูว่าปลาจะกินหรือเปล่านะครับผม บรรยากาศเชิญเลย อย่างสวย
หลายคืนวันพันผ่าน ฉันยังจำไม่ลืม วันวานที่คอยย้ำเตือน อยู่เสมอ แค่เพียงได้ยินกลิ่นเสียงลมพัดมาตะโกนบอกฟ้าดังๆให้เธอได้ยินฝากไปกับสายลมและนกที่โผบิน
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Midnight นะครับผมมาส่องทุ่นตอนกลางคืนดูเนาะดูว่าจะมีอาการหรือเปล่าถ้ามีก็ทุกคนก็จะได้เห็นนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ดักแซบนะครับผมมาลุ้นกันครับหน้าดินก็เปลี่ยนอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วลุ้นหน้าดินด้วย let's go อุปสรรคตอนนี้คือแมลงแบบเยอะมากแมลงตัวเล็กๆสีขาวๆครับไม่รู้ว่าเป็นแมลงอะไรเนาะตอมไฟตอมหน้าตอมตาเต็มเลยทุกคน น่ารำคาญมาก ตึ้ง อยู่เปล่าวะ เฮ้ยอยู่ ตัวไม่ใหญ่ครับ แรง แรงนักอ่ะ ปลาอย่างนี้ โอ้ปลาบ้า ปลาบ้าปลาบ้า ตอบครับตอบครับ ต่อนะครับ โอ้โหดูมัน ปลาอะไรวะวัดก็ไม่ติด นี่ไง นี่ครับมันเป็นเจ้าตัวนี้นี่เองปลาสร้อยครับปลาสร้อยเล็กถึงว่าไม่ค่อยติดมันนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็พอดีผมเห็นปลาบู่ข้างฝั่งนะเดี๋ยวเราจะลองเอาเนื้อปลาตกปลาบู่ดูนะครับเผื่อมีลุ้นเนาะเผื่อมีลุ้นสัก2 คันแล้วกันเผื่อได้ปลาบู่ อีสานตัวใหญ่ๆบิ๊กๆนี่นะครับเราจะใช้เนื้อปลานะทุกคน เกี่ยวเลย แค่นี้พอนะครับ ไปลุยครับ ไม่ต้องตีไกลครับ นะโม หืม โอ้ปลาทู ปลาทู โอ้โห ถึงว่าวัดบ่ค่อยโดน โอ้โห อย่างนะ ไม่อยากคิดถึงกลางวันเลยขนาดกลางคืนนะครับปกติปลาเล็กจะไม่เล่นนะ ตายห่าละพวกเมื่อวันเนี่ย พี่สร้อยเฮ้อ ปลายัง สร้อยอีกแล้ว ปลาขี้หยอบ เฮ้ยปลาบูกินเว้ย เฮ้ยปลาบูกินวะ เฮ้ย นี่ ได้เรื่อง สำเร็จตามคาดครับปะบูครับผม โอเคครับทุกคนก็คืนนี้ผมก็อาบน้ำขึ้นมาบนเต็นท์แล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย โอเคสำหรับคืนนี้ก็เดี๋ยวนอนหลับพักผ่อนนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับสำหรับวันนี้ก็รู้สึกมีความสุขมากนะครับที่ได้มาตกปลานะครับถึงว่าปลาจะตัวไม่ใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่รู้สึกมีความสุขดีที่ได้มาเที่ยวอย่างสถานที่ใหม่ๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขด้วยนะครับพรุ่งนี้ได้กินเมนูปลาแน่นอนนะครับผมก็พรุ่งนี้เช้าเราลุยกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยกลางคืนอ่ะปลาเล็กมันจะไม่กวนขนาดนี้นะครับผมคิดว่าพรุ่งนี้กลางวันอ่ะมันคงจะแบบมหาศาลแน่ๆเลยนะครับผมพรุ่งนี้ก็ คงจะต้องลุ้นหน้าดินกันอ่ะผมคิดว่านะ ไม่งั้นก็ชิงหลิวเราจะตกระยะที่มันไกลขึ้นนะครับผมสำหรับคืนนี้รีบๆนอนพักผ่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ เวลาประมาณ 4 ทุ่มแล้วนะครับผมโอเค ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบาย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เช้าวันที่2ของทริปนะครับผมอยากจะบอกอะไรกับทุกคนบางอย่างนะครับเมื่อคืนนอนโคตรดีเลยบรรยากาศดีมากนะครับตอนกลางคืนคือมีลมโกกอยู่ทั้งคืนเลยค่อนข้างจะออกไปทางหนาวซะด้วยซ้ำนะครับเมื่อคืน คือแบบ เป็นอ่างที่ รู้สึกว่ามานอนแบบฟินมากๆเหมือน ไม่ต้องเปิดพัดลมทั้งคืนนะครับผมและบรรยากาศเช้านี้นะครับต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับไม่คิดว่าอ่างเก็บน้ำที่เนี่ยบรรยากาศจะดีขนาดนี้เลยตอนนั้นในหัวผมยังไม่อยากจะลุกไปตกปลาเลยนะครับอยากจะนอน รับลมโง่ๆสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับไม่อยากจะลงไปตกปลาสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับบรรยากาศ ที่นี่ให้เต็ม10เลยก็ใครที่อยู่แถวนี้นะครับผมแนะนำเลยอ่างเก็บน้ำที่นี่มาตีหน้าดินถือว่าได้สนุกเลยครับแต่ถ้าใครชอบตกชิงหลิวสปิวเนี่ยอ่างเก็บน้ำที่นี่ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่กับการตกชิงหลิวสปิวนะครับ แต่หน้าดินเนี่ยได้เยอะได้ลุ้นตลอดทั้งวันเลยครับผมและช็อตนี้ครับโดนผมก็ชนต้นไม้ อู้ อันนี้ ว้าว สวย ปลาตะเพียน <laughs> สูงสูงสูง พี่ โดน เพียน อู้ตะเพียนสวยงาม ว้าว ซอยใหญ่ Good morning ครับผมทุกคนก็สวัสดียามเช้าครับผมต้องบอกว่าอ่างเก็บน้ำท่ากูบนะครับลมโคตรแรงแรงสุดๆนะครับตกหลิวไม่ได้เลยนะครับผมตั้งแต่เช้าอ่ะตกไม่ได้เลยมันกินนะแต่เราดูไม่ออกลมแรงจัดนะครับถึงว่ามันมีกังหันลมแบบเขามาผลิตกระแสไฟฟ้าที่นี่นะก็คงสมชื่อเขาแหละแอ่งแห่งสายลมจริงๆนะครับเช้านี้ก็ถือว่าพอได้ปลาพอได้สนุกเลยนะครับผมเดี๋ยวเช้านี้พักกินข้าวก่อนนะครับลมแรงมากเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีนึงว่าผมจะเก็บชิงหลิวแล้วก็ตกหน้าดินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนเช้าเนี่ย ไม่ไหว แรงจัด เช้านี้ก็พี่นักตกปลานะครับทยอยกันมาแบบเยอะเลยนะครับผม ประมาณ 1 2 3 7 หมาย 10 กว่าคนแต่อยากจะบอกว่าเมื่อคืนนะนอนโคตรดีลมทั้งคืนเย็นสบายมากแต่ไม่เหมาะกับการตกปลาเนาะ
หลังจากกินข้าวเสร็จครับลมดีมากเลยทุกคน โคตรสบายเลย โอ้ my god ยังฟิน เอ้ยสักงีบดีไหม ลมแรงมากตกหลิวไม่ไหวอ่ะทุกคน แต่ปลามีนะชิงหลิวอ่ะ เอาไงดี เดี๋ยวนอนพักก่อนเดี๋ยวนอนคิดก่อน
ลุยกันต่อครับหลังจากกินข้าวเสร็จครับผม
อยู่บนเต็นท์โคตรเย็น สบายสุดๆแต่อยู่ ออกมาปุ๊บ ร้อนไฟแลบ ร้อนไฟแลบตับแตก
โอเคทุกคนหลังจากกินข้าวเสร็จครับผมก็ไปตกต่อตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงเนาะลมแรงสุดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านดีกว่านะครับเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินที่บ้านดีกว่าที่นี่ลมโคตรแรงเลยไม่ไหวเดี๋ยวถ่ายก็เสียงลมเข้าเยอะเนาะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน มาครับผมทุกคนก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งถัดจากทริปที่เราไปตกปลาแล้วนะครับตอนนี้เพิ่งเลิกงานนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่หอเนาะก็เดี๋ยวมาทำเมนูกันครับผมเนื่องจากว่าปลามาข้ามมาวันหนึ่งแล้วนะครับเมนูวันนี้ก็คือปลาส้มนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยทุกคนดูปลานิลนะครับผมไซส์สวยอยู่นะครับอันดับแรกเราจะคอตเก็ตก่อน ต่อไปครับเอาขี้ออกเลยโอ้โห คือหอผมมันไม่มีตู้เย็นนะทุกคนก็แช่น้ำแข็งไว้ข้ามมาคืนหนึ่งแล้วนะครับปลาไม่ค่อยสดเท่าไหร่ละขั้นตอนสำคัญนะครับ เหงือกเนี่ยเราต้องเอาออกนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวปลาส้มเราจะเสียนะ เพราะว่าปลาส้มมันก็มีเสียเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็เราจะมาล้างให้สะอาดนะครับ โดยเฉพาะท้องเนี่ยสำคัญครับล้างให้ สะอาดหมดจดเลยนะ ปลาจะได้สะอาดสะอาดแล้วก็ไม่ขาวนะครับ ล้างให้ท้องมันใสที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นี่ก็เป็นปลารวมนะครับนี่มีปลาบู เห็นไหมปลาบ้านะครับผมจะทำปลาส้มทั้งหมดเลย เอาไว้กับแกล้ม <laughs> เพราะว่าไม่มีตู้เย็นเนาะก็เป็นเมนูที่แบบว่าเราจะเก็บไว้ได้หลายวันนะทุกคนมาอยู่หอแบบนี้ก็นะ เมนูนี้น่าจะเหมาะที่สุด ปลาบูตัวเก่งของผม ปลานี่ไข่ทุกตัวเลยเรียบร้อยครับผมต่อไปเราจะหมักเกลือทิ้งไว้3 ชั่วโมงนะครับผม อันนี้แรกเราจะเอาเกลือคลุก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 นะครับ คลุกให้ทั่วปลาเลย ทุกคนดูไข่มันนะผมไม่แน่ใจว่า มันจะ อะไรวะมันจะเสียหรือเปล่านะ คลุกเคล้าให้เข้า ถึง พริกถึงขิง นี่ คือจริงๆเรามีปลาตะเพียนตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนะทุกคน แต่ว่ามันหลุดไปแล้ว มันกระโดดหนี ตอนมันอยู่ในกระชังอ่ะโอเคเรียบร้อย3 ชั่วโมงเจอกัน3 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกครับหลับเพิ่งตื่นฟื้นเพิ่งฟื้นนะครับผมโอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะไปล้างก่อนนะครับผมล้างเสร็จเรียบร้อยครับผมขั้นตอนต่อไปครับเราจะตำกระเทียม เสร็จเรียบร้อยครับผมกระเทียม ตามด้วยข้าวเหนียวนะครับนี่ ตามด้วยเกลือ น้ำตาลครับผงนัว คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับทุกคน ตามด้วยพระเอกของงานนี้คือปลาครับผม คลุกเคล้า ให้เข้ากันให้ทั่วเลยนะทุกคน ตัวใหญ่ๆก็เราก็จะยัดท้องเข้าไปหน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมได้มาอยู่3ถุงถุงละ80 บาทเนาะ <laughs> โอเคครับผม เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผมทุกคนก็ตอนนี้เพิ่งตื่นมานะครับผมก็สายๆแล้วแหละนี่ปลาส้มของพวกเรานะครับวันนี้เป็นวันที่2ของปลาส้มนะครับเมื่อวานไม่มีเวลาทำนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันว่าแกะแล้วกลิ่นจะเป็นยังไงจะกินได้ไหมได้อยู่นะหอม1 2 3ปั๊บ เฮ้ยหอมหอม อะไร เมนู กับข้าวเช้านี้ของผมครับ ตัวนี้เป็นปลาบ้าตัวนี้จะเป็นปลาบูเว้ยทุกคน กลิ่นโอเคเลยเปรี้ยวเลยกลิ่นเปรี้ยวเลย ลุย น้ำมัน ระหว่างที่เรารอน้ำมันเดือดนะครับนี่ ผสมแป้ง ไปด้วย นะเสร็จเรียบร้อยครับหน้าตาประมาณนี้เลยทุกคน พร้อมลงกระทะแล้วโอเคน้ำมันร้อนแล้วนะครับเราจะใช้ไฟ ปานกลางเนาะ เพิ่งตื่นเลยนะครับ หอมมากทุกคนก็นี่แหละเป็นข้อดีของปลาส้มเนาะคือเราไม่มีตู้เย็นเนี่ยอย่างที่บอกครับผ่านไป2 วันแล้วเราก็เดี๋ยวมาชิมพร้อมๆกันนะไม่รู้จะเป็นไงเดี๋ยวรอมันสุกก่อนเนาะเสร็จเรียบร้อยครับผมทุกคน หน้าตาครับผมประมาณนี้เลย ป่ะเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันครับผม ว่าจะกินได้ไหม มา เสร็จเรียบร้อยครับผมทุกคนมาเดี๋ยวมาชิมกันนะครับผมไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนับแรก หอมก่อนหอมก่อน กับข้าวสวยร้อนๆนะ ต่อไปปลาบ้าครับ กินผ่านรสชาติจะผ่านหรือเปล่า อีกที เอาเพียวๆดีกว่า ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ ความเปรี้ยวประมาณ <coughs> 5 คะแนนอ่ะเดี๋ยวชิมปลาบูนะ ปลาบูอุ้ย ปลาบูทำปลาส้มครับ มีที่ไหนในโลก เดี๋ยวนะ โอ้โหทุกคน ดูเนื้อปลาบูครับ เฮ้ย ปลาบูเนื้อโคตรดี เนื้อแบบ โอ้โหเนื้อดีปลาบูอร่อยมากแต่ความเปรี้ยวก็ประมาณ5คะแนนนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าสนุกเลยเหมือนกันนะครับได้เอาปลามากินเนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็คลิปต่อไปที่เล็งไว้ก็คือน่าจะไปเขื่อนลำปะทาวบนนะครับเห็นคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับก็เดี๋ยวหาเวลาหาโอกาสก่อนนะครับแต่ถ้าใครมีเป็นเจ้าถิ่นอยู่แถวนั้นก็ฝากด้วยนะพาผมไปตกปลาหน่อยใครอยู่ที่ชัยภูมินะครับผมงานผมก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก20วันก็น่าจะเสร็จละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอไปกิน ปลาส้มต่อนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ กับแก้มอย่างดีเนี่ย ดอก